นี่ 542 543 นี่ครับพี่น้อง
37
37 31
37 31 ที่บอกว่าเห็นเป็น 82 อีหลี 82 อีหลี
แม่น
ห้วย ฝันตรงๆ นี่จนว่าเห็น 82 อีหลี สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับผมนะครับ วันนี้นะครับผมหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับผม ผมพามาอยู่ที่ศาลปู่ดอนขุมเงินนะครับผมนะครับ ศาลปู่ดอนขุมเงินนะครับ เดี๋ยววันนี้มาขอโชคขอลาภกันนะครับ คุณพ่อทองแดเพิ่งจะมุ่งหน้าไปตรงนั้นแล้วนะครับ ไปจุดธูปไหว้ขอแล้ว วันนี้มากับช่องอำพลเหมือนเดิมนะครับผมนะครับ ไป เดี๋ยวเราต่อเลยครับ มากลางคืนก็วิดวิวเด้ โอ้โห เห็นตรงไหนเป็นเลขหมดเลยนะ ตอไม้เนี่ย ไอ้เราก็นึกว่าตอไม้ นึกว่า 3 ครับผม 3 อะไร 31 37 อ่ะ <laughs> เห็นอะไรเป็นเลขหมดเลยเนี่ยผมเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูดิว่า มาขอโชคขอลาภนะครับ มากลางคืนก็มีเสียวๆ หน่อยดิ มีเสียวหน่อย นี่ครับ ศาลปู่ดอนขุมเงิน นะครับ กับศาลปู่ดอนขุมเงินนะครับ ที่วันนี้ผมมานะครับผม ตามหลักผมไม่ได้มาเด้ วันผมฝันนะครับ อันนี้คือฝัน ความฝันของผมนะ ผมเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ไม่ใช่ให้เชื่อนะ อันนี้คือเล่าความฝันสู่กันฟัง คือผมเนี่ยฝันว่า เหมือนผมได้มาขอโชคขอลาภที่นี่ ผมมาส่องตามหินนี่แหละ แต่ว่าเพิ่งมาถึงก็นั่งพักก่อนนะครับ มาส่องตามหินนะครับ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ โอ้ย กล้องค่อย ช่องอำพลกับผู้ทองรอเบิ่งครับ ผมฝันนะครับ ฝันเหมือนว่า เหมือนผมมาอยู่ที่เนี่ย แล้วก็มาขอโชคขอลาภตามปกติที่ผมไปขอแต่ละที่นั่นแหละนะครับ ฝัน แล้วก็เหมือนคล้ายๆ เห็นเป็น 82 เห็นเป็นเลข 82 นะ
3137 ครับ
แต่ผมก็ต้องมาดูก่อนว่าผมเห็นตรงไหน แต่ความฝันผมเห็นเหมือนผมเห็นจริง ๆ นะครับ เห็นแบบ
โอ้ อันนี้ก็เลข 3 ครับผม
มันเหมือนเป็นแบบต้นไม้อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แต่ในพื้นที่ที่นี่แหละที่เห็นเป็นคล้ายๆ เป็นก้อนหินด้วย เป็น 82 เห็นแค่สองตัวนะครับผมนะครับ ก็อันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับผม เผื่อท่านไหนจะลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ กับศาลปู่ดอนขุมเงิน ซึ่งผมไม่ได้มาหาท่านนานแล้วนะครับผมนะครับ ไปเบิ่งกันครับผมท่านผู้ชม ไปเบิ่งเพิ่นเอาว่าเพิ่นเห็นตัวใด พากันเห็นอีหยังเนี่ย พากันเห็นตัวใด
โอ้ ถ้าอวยมาลายนี่มันเป็น 543 ตัวน้องอาร์มเนี่ย
หุ้ย ตัวไหนนี่
นี่ พ่อลองจับบังสิเบิ่ง เออ นี่จับนี่ นี่ 542 543 นี่ครับพี่น้องนี่ โอ้ เอาน้องอาร์มเบิ่ง
ด้านนี้มันจึงชัดนี่
อีหยัง
ตัวเลขหยังบัดนี้
37
37 ถึง 31
37 31
ตีตัวนี้ก็ 3 กับ
แม่น 37 31
แล้วเดี๋ยวนี้คล้ายๆเป็น 5
ตัว
คือยังในคนเห็น 53 นะตั้งแต่ของคลิปที่แล้วเนาะ
แม่น
53 553 นี่มี 7 มี 1
37 31 น่ะตัวนั้นน่ะ
แม่นอยู่ แต่ว่าฝันในความฝันเห็นเป็น 82
2 ไปหาเบิ่ง จะไปหาเทียบพ่อ
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
ในฝันเห็น 82 อันนี้คือในฝันผมนะ
นี่แหละครับพี่น้อง การมาขอโชคขอลาภก็สิพากันมาหาจังซี่แหละครับ หาเบิ่งเลขไปหาเพิ่นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นสงสารเนาะ เพิ่นก็สิให้เลขเด็ดเลขหยังไป
เดี๋ยวผมพามาขอตรงนี้ เหมือนผมในความฝันเหมือนได้เดินมาตรงนี้แหละมั้ง <coughs> เป็นหวัดครับผมอีกแล้ว ครับ กับแหล่งโบราณสถานเก่าๆแก่ๆนะครับ <coughs> ศาลปู่ดอนขุมเงิน เห็นในความฝันก็ยังเห็นเป็น 82 มองได้อะพอด ฮะพ่อ ในหินนี่ มองได้สักมองนี่แหละท่านผู้ชม ฮะ
น้องอาร์ม น้องอาร์มเห็นเลข
ใช่ เดี๋ยว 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 อ่ะ ใช่ จอมพลเห็นบ่ <coughs> เห็นบ่
นี่มันเลขบ่นี่
อีหยังนี่
น้องมึง น่าว่ามัน 613 613
แม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่
เออ คล้ายๆเป็น 6 ถ้าบ่ 6 ก็ 0
แม่น
เอา ตามนั้นครับผม ฮะ
อ่ะ พอเราเห็นเลขแล้วครับพี่น้อง
นี่ครับ อิหยัง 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 ใส่ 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 โอ้ย นี่เด้ นี่เด้
นั่น นั่น นั่น
<coughs> โอ้ย ฮ้องแล้วเจ็บคอ ที่บอกว่าเห็นเป็น 82 อีหลี 82 อีหลี
ชัด
นี่เด้ 8 บ่นี่ นี่ไหม
นี่มันยัง
ถ้าบ่ 5 กับ 8 นี่คนที่บอกว่าเป็น 82
เอาเลขมันคือสิตรงกับความฝันแท้บัดเนี่ย
แต่ว่าข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ มันเป็น
ตัวนี้นี่คล้ายๆ แต่ว่า 82 กับ 87 นี่ไหม นี่ไหม
สาม 387 382ครับพี่น้อง
เออ ตะไคร่น้ำออกหมดแล้ว นี่คล้ายๆเป็น 5
582
582
582
เหมือน 582ครับท่านผู้ชม แม่นปะ
แม่นแม่นแม่น
ห้วย ฝันตรงๆด้วยแต่ว่าเห็น 82 อีหลี
อ้าวมันคือที่ฝันแม่นแต่น้องอาร์มนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
ว่าเห็น 82 อีหลีอีหลี อันนี้คืออีหลีเลยเด้ อุ้ย ว่าแล้วขนลุก
587ก็ได้ครับ
ขนลุกตั้งเลย ไปพอแล้วเฮา พอแล้วพ่อ
โอ้
พอแล้ว กลับกลับกลับ
เพิ่นให้แล้วต้น
เออ เพิ่นให้แล้ว กลับ กลับแล้วเฮา ท่านผู้ชม ไป ไป กลับไปขอเขย่าเซียมซี ไป บ่ ขอเซียมซีบ่ต้องเขย่า บ่ต้องเขย่า กลับเลย กลับเลย
กลับเลยแม่นบ่
กลับเลย กลับเลย
ได้แล้วครับพี่น้อง ได้แล้ว ได้แล้ว
เพิ่นให้แล้ว เพิ่นให้แล้ว กลับเลยครับ นี่ มองนี่ก็แม่นนี่ จักอีหยังนี่
อันนั้นนั่น
นี่นะกวน
อันนั้นนั่น
คือจัง 92620 นี่แหละ
พ่อเห็นเป็น พ่อเห็นเป็น 249 ว่ะ
เอา ขายเบิ่งเป็นแนวทางเอาครับผมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ไป ไปในคนเฮา เดี๋ยวกลับเลย กลับเลยพ่อ เอาไป ไป
249 ครับพี่น้อง
แม่น ที่ได้กลับเลยบางหันนี่เห็นตรงๆ เห็นตรงๆ อีหลีเด้
โอ้ เลขจังได๋ตรงกับ
บอกว่าฝัน
พี่น้อง
ฝันอีหลี ฝันคือยังจะขอมาขอโชคขอลาภอยู่ผู้เดียวนี่แหละ พอฝันแล้วแบบว่า เห็นเป็น 28 หรือ 82 นี่แหละ ประมาณนี้แหละ อีหลีเด้ ไปเฮากลับเฮา กลับแล้วเพิ่นให้แล้ว ไป
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
กลับเลยไปที่นี่ท่านผู้ชม ผมขอกลับครับ ผมเห็นละ ผมขอกลับแล้ว เฮ้ย หุ้ย เนี่ยมาเห็นรถท่านผู้ชม
อีกแล้ว
เดี๋ยว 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 มองมันผ่าน
พี่น้อง
มองมันผ่าน ว้า อีหลี
ตัวไหนนะน้องอาม
คือจัง 9 92 82 92 2 มา 2 มาท่านผู้ชม ไป ตามนั้นครับผม ไปพ่อเอา กลับเลย บ่เบิ่งอีกแล้ว กลับเลย ไปท่านผู้ชม ผมขอกลับครับ คือตามนั้นครับผม ปู่เพิ่นให้แล้ว
แม่นแม่นแม่นเนาะ
ปู่เพิ่นให้แล้ว ไป กลับเลยทีนี้ท่านผู้ชม คุณพ่อทองแลมันกระแบกดู เอากล้องให้เพิ่นบ่ ไปเด้อปู่เด้อ ขอให้ท่านผู้ชมเขาได้มีโชคมีลาภเด้อปู่เด้อ ไอ้คือจังให้งวด 997 ไหม
แม่นครับ
ที่มันออก 997 ไหม มื้อนั้นเห็น 99 ยังคัก 997 ยังคักน่ะ เออ ที่แล้วแต่ว่า 995 997 เห็นกันชวน
สิได้โชคจากศาลปู่ดอนขุมเงินเหรอ
แม่น ไปท่านผู้ชม
ตรงกับความฝันเนาะ
ตัวเขาฝันอีหลี กลับเลย กลับเลยครับ ไป ผมขอกลับก่อนครับ ผมขอกลับก่อนนะครับ ขอกลับเลยครับผม แต่ว่าตรงที่เห็น 82 เนี่ย เห็นชัดนะครับ แต่ตรงข้างหน้าผมไม่รู้ว่าคล้ายๆเป็น คล้ายๆ ถ้าไม่ 3 ก็ 5 นะครับ ไป ขอกลับครับผม หอบเลย เอา โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมสำหรับ ศาลปู่ดอนขุมเงินนะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมนะครับ ขอท่านผู้ชม โชคดี เฮงๆรวยๆนะครับผมนะครับ โอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมด้วยนะครับผมนะครับ กดติดตามกันไว้สำหรับ ท่านที่อยากจะขอโชคขอลาภนะครับ เดี๋ยวมากดติดตามกันไว้ ผมจะพาทุกท่านมาขอโชคขอลาภเดี๋ยวท่าน อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวผมจัดให้ครับผมนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ โชคดีครับ เฮงๆรวยๆครับผม เห็นไหมช่องอภพลเขาก็ถ่ายทำครับผมนะครับ เวลาจะถ่ายทำนี่ก็ลำบากครับผม ฮะ เป็นไหน พี่กองหรอวะ
ได้ไหม
<laughs> เอาโอเค สวัสดีครับผม